ครับเมื่อวานนี้ที่นำเสนอไปกรณีสุพรรณบุรีลูกชายผู้ใหญ่บ้านถูกแทงเสียชีวิต ต้องแจ้งกับท่านผู้ชมนะครับว่าทางผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นคุณพ่อของผู้เสียชีวิต แจ้งกับทีมข่าวของเรานะครับผู้ใหญ่อัมพรอาจคงหารผู้ใหญ่หมู่สี่จระเข้สามพันที่อำเภออู่ทองสุพรรณบุรี บอกนะครับว่าลูกชายที่เสียชีวิตเนี่ย ไม่ใช่คนที่กำลังจะบวชนะฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยลูกชายที่เสียชีวิตก็คือนายพงศักดิ์หรือนายก้าวอาจคงหาร ไม่ใช่นายอภิศักดิ์หรือนายแปดอาจคงหาร คนที่กำลังจะบวชตามที่เป็นข่าว เพราะฉะนั้นงานอุปสมบทให้กับอภิศักดิ์หรือแปด ยังคงดำเนินต่อไปในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น จะมีพิธีเช้าวันที่ ยี่สิบสอง ก็ฝากมาแจ้งกับญาติๆนะครับว่ายังมีงานอุปสมบทมีงานบวชของแปดอภิศักดิ์ตามกำหนดเดิม ขณะที่สูญเสีย น้องก้าวนะครับบุตรชายคนที่เก้าเนี่ยใช่ไหม ก็คือนายพงศักดิ์ ซึ่ง คุณพ่อบอกนะครับว่าฝากไปถึงคนร้ายที่ก่อเหตุที่ยังหลบหนีอยู่ให้เข้ามอบตัวกับตำรวจเพื่อชดใช้กรรมที่ก่อเอาไว้ ทั้งนี้ทั้งนั้นความคืบหน้านะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่ง เป็นกรณีที่ตำรวจสามารถรวบควบคุมตัวกลุ่มวัยรุ่นที่รวมตัวกันก่อเหตุมาได้รวมทั้งหมดหกคน หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แทงลูกผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิต บนถนนมาลัยแมนเมื่อกลางดึก สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา เนื่องจากผู้เสียชีวิตเนี่ย เรียกนายแฟรงค์หรือนครินทร์วงศ์ดิตอายุ สิบเก้า ปีหนึ่งในกลุ่มคนร้ายซึ่งเป็นรุ่นน้อง แล้วใช้มือตบที่ศีรษะแบบหยอกล้อต่อหน้าสาวๆและเพื่อนๆในสถานบันเทิงใช่ไหม
ใช่ทำให้นายนครินทร์นั้นไม่พอใจแล้วก็ชักมีดออกมาแทงนะคะเพื่อนๆที่มาด้วยกันช่วยกันห้ามแต่ว่านายนครินทร์ยังไม่หายโมโหก็ตรงเข้าไปทำร้ายอีก
จากนั้นนายเบิร์ตนาลาวอายุ ยี่สิบแปด ปีจิรพงษ์มากเพชรหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นและเป็นพี่ใหญ่ กับตัวในแฟรงค์ ซึ่งถูกตบศีรษะหยอกล้อ ไม่พอใจก็มาก่อเหตุชกต่อยด้านหน้า ก่อนที่มีคนหนึ่งนะครับก็คือนายเต้ยอายุ สิบเจ็ด ปี
ซึ่งกำลังหลบหนีอยู่นะคะใช้อาวุธมีดแทงลูกชายผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นตำรวจกำลังตามตัววัยรุ่นอายุ สิบเจ็ด ปีคนนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ตำรวจควบคุมตัวเบิร์ตนาลาวอายุ ยี่สิบแปด กับนครินทร์วงศ์ดิตหรือว่าแฟรงค์อายุ สิบเก้า ไปดูจุดเกิดเหตุนะครับแล้วก็ถ่ายภาพประกอบคดีแต่ทั้งคู่ยังให้การปฏิเสธนะฮะ
จากการสอบสวนพยานเบื้องต้นทราบว่าผู้ที่ใช้มีดแทงลูกชายผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตก็คือนายเต้ยอายุสิบเจ็ดอย่างที่บอกนะคะตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการหลบหนีญาตินายเต้ยติดต่อมาที่ตำรวจแล้วว่าจะพานายเต้ยมามอบตัว
ไปฟังเสียงคุณพ่อของผู้เสียชีวิตนะฮะซึ่งก็ยืนยันว่า ผู้เสียชีวิตที่ถูกแทงเนี่ยเป็น เก้านะฮะไม่ใช่แปด ฟังเสียงดูฮะ
ไม่ไม่ใช่คนที่จะบวชครับเป็นน้องเขา ครับชื่อพงศักดิ์ ที่เล่นที่เก้าครับ ส่วนที่บวชชื่ออภิศักดิ์แปดครับอาจคงหาร คือคนที่อยู่ข้างๆยังมีชีวิตอยู่ครับ ก็อยากจะฝากคนร้ายนะครับท่านที่หนีไปก็ขอให้มอบตัวนะเพราะว่า ถ้าทำความผิดไปแล้วก็ขอให้ชดใช้ด้วยนะครับ เพราะเราไม่มีเจตนาที่จะ เอาคนที่ไม่ไม่ไม่กระทำผิดมารับโทษครับ
อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้เหตุเกิดในช่วงวันสงกรานต์ซึ่งน้องอายุ